สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารนะคะ วันที่2ของสัปดาห์แล้วเนาะ เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่า ดูแลสุขภาพด้วยนะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะ โควิดก็ยังมีอยู่เนาะ ก็ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นกันเหมือนเดิมเนาะ เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่อยู่ในใจของคุณนะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะคะ Moon Star Tarot 911 เราจะมาอัปเดตในทุกๆวันนะคะ ไม่กล้าถามเขาตรงๆ เราก็จะมาถามผ่านไพ่นะ มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ บอกว่า ไม่ใช่ว่าไม่กล้าถาม แต่เขาบล็อกเขาไม่ให้ถาม ถ้าเขาบล็อกไม่ให้ถาม แต่เราอยากรู้เราก็จะมาถามผ่านไพ่เนี่ยแหละค่ะนะ เราจะมาล้วงความลับเขาผ่านไพ่นี่แหละนะคะ มาดูว่า เขามีอะไรอยากบอกคุณ อ๋อ yes มี <laughs> เขาบอกว่ามีสิ พวกเขากำลังรอคุณอยู่นะ พวกเขานี่คือใคร ใครเนาะ เขาบอกว่าคุณมีตัวเลือกเยอะอะ คุณมีตัวเลือก คุณมี choice คุณคิดยังไง เขาก็คิดอย่างนั้นแหละ เขาก็คิดเหมือนคุณนั่นแหละ เขาก็แค่อยากจะให้หลายๆสิ่งอะ มันเปลี่ยนไปจากเดิม อยากให้อะไรหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ มีใครบางคนอยู่ที่นั่น เขาว่างี้ ใช่ เขาคิดว่าอย่างนั้นแหละ ต้องมีใครแน่ๆ มีใครอยู่กับคุณเหรอ ตอนนี้แม้กระทั่งมองคุณเขาก็ยังไม่กล้าเลย เรามาล้วงแบบนี้เลยนะ รักเขาได้ไหม โอ้ อุ๊ย คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขานะ โอ้โห มาแนวน้อยใจ น้อยใจแล้วก็มาสายโรแมนติกนะ มีอะไรอีกคะ เขาเสียใจนะ ที่เขาโกหกคุณ คุณก็คงจะมีความสุขดีถ้าไม่มีเขาใช่ไหม เขาว่างี้ คุณเข้าใกล้เขาได้มากกว่าคนอื่นอีกนะ เราจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งนะ แต่ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมเนาะ อาจจะยังไม่ถึงเวลานะคะ อะไรอีก เขาสูญเสียความเป็นตัวเองไปพักหนึ่ง เขาจะเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะ ค่ะ แล้วก็ ชีวิตของเขามันดูไม่เหมือนเดิม ไม่มีคุณแล้วชีวิตเขาดูไม่เหมือนเดิมนะ นี่คือข้อความของเขาที่อยากจะส่งให้คุณในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องนี้นะคะ Moon Star Tarot 911 คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ เราจะมาอัปเดตทุกวันนะ เวลาอาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ คลิปของเราไม่ได้มีแค่การอัปเดตความรู้สึกแค่นี้นะคะ เรายังมีคลิปอื่นๆอีกนะ มีทั้ง Random Pick a Deck Pick a Card นะคะ ลองเข้าไปกดดูข้อ คลิป ที่ตรงใจนะคะ เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขากันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ